โอเคเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรครับ
ผมได้ไปปฏิบัติหน้าที่ของราชการอยู่ข้างนอกครับ
ครับผม
ได้อยู่ศูนย์ศูนย์แห่งหนึ่งนะครับ
อ่าจังหวัดอะไรบอกได้ไหม
ขอไม่บอกชื่ออยู่เชียงใหม่นั่นแหละครับ
บอก อ่าอยู่ที่เชียงใหม่ไปปฏิบัติปฏิบัติหน้าที่ณสถานที่แห่งหนึ่งที่เชียงใหม่อ่าฮะแล้วไงต่อครับ
ใช่ครับ ครับก็พอไปถึงวันแรกปุ๊บผมก็ได้รับหน้าที่ดูแลอาคารซึ่งเป็นอาคารใหญ่สองชั้นครับ
ครับ
แล้วเรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่า
อาคารที่ผมอยู่ครับ
อ่า
มัน ห่างจากโรงนอนที่ผมนอนอยู่ประมาณสี่ถึงห้าร้อยเมตรครับ
อ่าฮะ
ซึ่งผมก็ต้อง เดินเดินตื่นเช้ามาก็เดินมาทำความสะอาดดูแลอาคารทุกวันนะพี่
ครับ
แล้วพอนานเข้าผมก็เริ่มรู้สึกว่ามัน เริ่มขี้เกียจละผมก็เลย
อืม
คุยกับ หมวดเขาว่าผมขออนุญาตมานอนอาคารนี้นะครับอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่าฮะขอเปลี่ยนอาคารมานอนอีกอาคารหนึ่ง
ใช่ครับ แล้วแกก็ว่าได้ก็มานอนดินอนจะได้ดูแลอาคารด้วยแกก็บอกผมประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ ยังไง
อ๋อผมก็ขนเสื้อผ้าขนอะไรมานอน ก็คืนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
ครับ
ก็นอนปกติก็หลับยาวถึงเช้าเลยครับ
อ่าฮะในคืนแรก
ใช่ครับแล้วพอเช้าปุ๊บก็มีรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาเดินมาถามผมว่าเฮ้ย นอนอาคารนี้เหรออย่างเงี้ย
ทักซะเรารู้สึก
แล้ว
จะต้องเอะใจอ่ะยังไงต่อครับ
ใช่ครับ ผมก็ถามว่าใช่ครับพี่ มันมีอะไรเหรอแกก็แกก็ยิ้มยิ้มให้ผมแล้วบอกว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็ทำงานเหมือนเดิมครับ
อืม
พอตกมาคืนที่สองปุ๊บ
ครับ
ผมก็นอนตามปกติครับแล้วก็มันหนาวครับด้วยอากาศ
อืม
มันฤดูหนาวด้วยครับ
ครับ
ผมก็ ประมาณตีสองกว่าเนี่ยผมก็หนาวก็ดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มครับ
อ่าฮะระหว่างที่มันหนาวเราก็ดึงผ้าห่มผ้าห่มคือสิ่งที่เรานอนเนี่ยเรานอนอยู่เตียงเตียงเดียวถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับนอนบนโซฟาเลยครับพี่
นอนบนโซฟาแล้วในห้องนั้นมีใครนอนกับเราไหม
ไม่มีเลยครับเป็นห้อง
นอนคนเดียวเลยอ่าฮะ
ห้องสัมมนาห้องประชุมครับมีแต่เก้าอี้เรียงกันเลยครับ
อ่าฮะอ่าฮะแล้วห้องใหญ่แคบขนาดไหน
ก็บรรจุคนได้ประมาณร้อยกว่าคนครับ
โอ้นี่เป็นห้องใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ
ใช่ครับเป็นห้องห้องประชุมห้องสัมมนาเลยครับ
อ่า เออเป็นห้องสัมสัมมนาขนาดหนึ่งร้อยคนจุเข้าไปแล้วเราก็ไปนอนบนโซฟาเก้าอี้
ครับ ตัวเดียวครับแล้วก็นอน
อ่าแล้วไงต่อ
<laughs> แล้วพอผมดึงผ้าห่มขึ้นมาห่มปุ๊บหนึ่งพี่สักพักประมาณไม่ถึงห้านาทีครับพี่
ครับ อืม อ่าฮะ
ผมช่วงนั้นผมก็กึ่งหลับกึ่งตื่นครับพี่
ครับ
แล้ว ใครไม่รู้ครับพี่ ดึงผ้าห่มผมลงจากโซฟาเลย
แล้วไงต่อครับ
ผมก็ ผมก็เลยว่า ผมก็ตกใจผมก็ลุกขึ้นมาแล้วหยิบมือถือส่องดูก็ไม่มีอะไรพี่
อือฮึ
ก็ผมก็คิดว่าเออสงสัยจะเป็นไอ้รุ่นพี่ที่ถามผมว่าแหละ
อืม
ว่าเจออะไรไหมเนี่ย
ครับคิดว่าตอนนั้นเนี่ยโดนแกล้งแน่ๆอะฮะ
ใช่ครับ ผมก็เลยไม่สนใจครับก็ดึงผ้าห่มกลับมาห่มเหมือนเดิม
อา
สักพัก เหมือนเดิมพี่ดึงลงไปอีก
ก็ดึงผ้าห่มลงมาอีกตอนนั้นน้ำหนักของผ้าห่มเนี่ยผ้าห่มขนาดแบบน้ำหนักหนักไหมหรือว่าเป็นแบบแนวผ้าแพรที่มันลื่นลงไปง่ายง่าย
ใช่ครับผมก็รีบ ผ้าห่มผ้าห่มเป็นผ้าห่มทับบกอะพี่
ๆอ่าเหมือนผ้าห่มแจกเวลาน้ำท่วมหรือเวลาอากาศหนาวถูกไหมเป็นผ้าห่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ
น่าจะเป็นเหมือนผ้านุ่นคอตตอนอะไรผสมกันใช่ไหมหนาๆหน่อย
ประมาณนั้นนะพี่
อ่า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 ครับผม
แล้วดึงลงปุ๊บผมรีบวิ่งไปเปิดไฟเลย
อ่าอันนี้ครั้งที่สองที่สามแล้วถูกต้องไหม
ทั้งใช่ครับ
อ่าฮะ
พอผมเปิดไฟปุ๊บ ไม่มีอะไรสักอย่างเลยพี่
อ่า
ผมนี่น่าเสียเลย
เออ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 
พอตกเช้าปุ๊บ ผมยังยังไม่ตกเช้าดี
ครับ
ผมก็คืนนั้นผมก็เปิดไฟนอนทั้งคืนเลยนะแต่นอนไม่หลับพี่ไม่กล้านอนเลย
อืมอืมแล้วระหว่างนั้นน่ะในในห้องห้องนั้นเนี่ยข้างนอกของห้องสัมมนาเนี่ยมีคนอื่นอีกไหม
ไม่มีครับพี่ทั้งอาคารนะมีผมคนเดียวครับ
แล้วรอบๆตึกก็ไม่มีใครเลยว่างั้นเถอะ
ไม่มีครับรอบตึกเป็นบ่อน้ำครับพี่
ไม่มีรปภ
ไม่มีครับ
อ๋อเป็นการเลือกที่นอนได้ดีมากแล้วไงต่อครับ
แล้วพอถึงเช้าปุ๊บผมไม่ได้นอนเลยคืนนั้นนะผมก็เลย ไปถามรุ่นพี่ผมไอ้คนที่ผมนั่นแหละครับ
ครับ
ว่าพี่เมื่อคืนพี่มาแกล้งผมเหรออย่างเงี้ย
เออ
รุ่นพี่ก็ทำหน้างงเลย
อา
บอกว่า กี่โมงได้แกล้งตอนไหนพี่หลับตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วแกก็บอกงี้
อา
ผมก็น่าเสียเลย
อา
ผมก็เลยว่าเอาวะคืนที่สามก็ข่มใจตัวเองก็เอาวะลองดูอีกคืนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
อะไรจะเกิดมันก็เกิดเนี่ย
อืม
แล้วช่วง เวลาประมาณสามทุ่มผมก็ทำเหมือนเดิมว่าก็ไล่เช็คปิดไฟไล่ใช้ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ครับ
อันนี้คือคืนที่สองแล้วนะ
คืนคืนที่สามอะพี่
คืนที่สามเลยอะฮะอ้าวแล้วคืนแรกกับคืนที่สองเจอเหมือนกันเหรอหรือว่าเจอแค่คืนเดียว
ครับ คือ เจอคืนคืนแรกนี่ผมหลับสนิทเลยพี่คืนแรกไม่เจอเลย
อ๋ออ๋อโทษทีโทษทีผมจำได้แล้วคืนแรกไม่มีอะไรหลับสนิทคืนที่สองเจอดึงผ้าห่มอันนี้คืนที่สามแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
อือฮึ
สามเวลาสามทุ่มนี่ผมก็ไล่ปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ตามปกติอะพี่
ครับ
แล้วสักพักก็มีพี่คนหนึ่ง เขามาจัดเบรก
อืม
แล้วเขาก็ถามผมว่า น้อง น้องยังไม่ไล่ไปปิดไฟหรอเนี่ย
อ้าว
ยังไม่ยังไม่ปิดไฟหรอ
อา
ผมก็งงครับผมก็ เดินเช็คดูอีกทีครับ
ครับ
ดูตรงข้างอาคารอ้าวไฟอาคารไฟตรงข้างอาคารเปิดเฉย
อา อะฮะ
ผมก็ ไม่ได้คิดอะไรผมก็ ก็เดินขึ้นไป กะว่าจะเดินขึ้นไปปิดสวิตช์ไฟชั้นสองครับ
ครับ
แล้วระหว่างทางที่มันขึ้นนะมันเป็นบันไดสำหรับคนพิการนะพี่เป็นบันได มันยังไงมันทางเรียบอะพี่
อา เป็นไว้ที่ให้รถเข็นขึ้นได้
ใช่ครับพี่แล้ว
ครับ
มันแบ่งเป็นสองช่วงด้วยช่วงแรก อยู่ประมาณครึ่งขึ้นชั้นครึ่งชั้นหนึ่งอะพี่
อะฮะ ๆ
แล้วช่วงที่สองนี่ถึงชั้นสองเลยครับมันแต่ช่วงที่สองนี่มันหักศอกไงพี่
อืม
คล้ายๆว่ายูเทิร์นนะพี่
ครับ
ยูเทิร์นขึ้นครับ
อืม
แล้วพอผมขึ้นไปปิดไฟชั้นสองครับ ปุ๊บทุกอย่างมันมืดหมดเลยพี่
อือฮึ
มืดมันสลัวสลัวนะครับ
ครับ
ผมก็เดินเดินลงไปอะพี่เดินลงทางเดิมมาแหละ
อือฮึ
แต่พอถึงจะถึง จะถึงช่วงที่ลงชั้นหนึ่งอะพี่
ครับ
ตาผมไปเหลือบเห็น เงาดำครับพี่ นั่งห้อยขาอยู่
อา
ซ้ายมือของผมอะพี่
โอ้โฮ
<laughs> จังหวะนั้นผมรีบตั้งสติแล้ว ข่มใจตัวเองว่า อย่าสนใจอย่าสนใจก็รีบเดินครับ
อะฮะ เขาห้อยขาอยู่ตรงชั้น
พอ
สอง ถูกต้องไหมครับ?
ใช่ครับห้อยขาอยู่ตรงชั้นสองครับ
โอ้โฮ แล้ว แล้วมองเห็นลักษณะเห็นไหมว่า เขาเป็นผู้หญิง ผู้ชาย เด็ก หรือแก่
เป็นผู้ชายแน่นอนครับพี่
เป็นผู้ชาย
ใช่ครับ
อะฮะ ๆ แล้วมาในลักษณะแบบไหน
แล้วผมก็
เละ มี
นั่งห้อยขาพี่เป็นเงาดำๆห้อยขา
อะฮะ อะฮะ ๆ
แล้ว จังหวะนั้นผมตั้งสติได้ปุ๊บผมก็รีบเดินพอไปถึงหน้าอาคารเท่านั้นแหละพี่
ครับ
ผมนี่สับตีนแตกเลย
อา วิ่งเลย
รีรีบวิ่งเลยวิ่งไปหาเพื่อนนะครับ
ครับ
<coughs> เพื่อนผมก็จะนอนอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ย
อืม
เหมือนวิ่งหนีตายเลยพี่
ครับ
แล้วก็รีบขึ้นไปหาเพื่อนแล้วก็เล่าให้มันฟังครับ
อะฮะ
แล้วมันก็ มันก็เหมือนผมนะมันก็ไม่เชื่อครับ
อืม
โอ้ย ไม่มีหรอกมือคิดไปเองเนี่ย
อา
แล้วผมก็เออไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าอะแต่
อา
ก็ระวังด้วยเหมือนกันเนี่ย
อา บอกว่ามึงระวังด้วยแล้วกัน
แล้ว ใช่ครับตั้งแต่คืนนั้นมาผมก็นอนกับเพื่อน
อืม คนนี้
ใช่ครับจนถึง ผัดลาของผมผมได้กลับบ้านนะพี่
ครับ
มันก็ได้ดูแลอาคารแทนผม
คนเดียว
สิบวัน
อือฮึ
คนเดียวเหมือนกันครับ
อือฮึ
แล้วช่วงที่สิบวันนะผมไม่รู้มันเจออะไรนะครับแต่ผมกลับมาปุ๊บกำลังจะเอากระเป๋าไปเก็บครับพี่
ครับ
มันรีบเดินมาหาผมเลยครับ
อา ว่า
แล้วมันก็บอกผมว่าเฮ้ยไอ้อาร์ตกูเจอแล้ว
เจออะไร
<laughs> ผมก็งงผมว่ามึงเจออะไร
อา
มันก็บอกว่าเงาดำๆของมึงนั่นแหละ
บอก
ผมว่า
อืม
ผมก็ว่าโอ้ยอุตส่าห์ลืมแล้วนะ
อือ ๆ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 
ยังจะมาเล่าอยู่ร้อยเออมันก็ว่าเฮ้ยกูเจอจริงๆ
อืม
ผมก็ถามว่ามึงเจอตรงไหน
อืม
มันบอกว่ามันก็บอกจุดผมก็ใกล้ใกล้เคียงกับผมครับพี่
ครับ
แต่ของมันนี่ผมคิดว่ามันน่าจะหนักกว่าผมเพราะมันเห็นจังๆครับผมแค่เหลือบไปเห็นอ่ะมันเห็นผ่านต่อหน้าเลยพี่
อา ครับ คือเขาเจอจัง
มันก็เล่าให้ผม
ๆเลยเออ ว่าเจออะไรยังไงบ้างครับ
มันก็เล่าให้ผมฟังว่า
อะฮะ
มันก็ไปไล่ปิดไฟอาคารเหมือนอย่างที่ผมทำเลยพี่
อืม
แล้วทีนี้ไฟข้างอาคารอ่ะมันปิดเสร็จปุ๊บมันกำลังจะเดินไปปิดประตูตรงตรงที่ข้างอาคารนะพี่
ครับ
แต่เงาดำอ่ะมันเดินอยู่ห่างประมาณห้าสิบเมตรได้ครับพี่
อือฮึ
มันบอกว่าเงาดำๆอ่ะลอยผ่านหน้าประตูเลย
ลอยผ่านหน้าเลย อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ครับลอยผ่านหน้าประตูครับแบบ
อะฮะ
มันว่าวืบเนี่ยครับ
อะฮะ
มันก็มันก็มันก็ไม่คิดอะไรอะที่แรกครับมันก็มันก็นึกว่ามีคนแกล้งมันอย่างที่ผมว่าครับ
ครับ
มันก็มันก็ไปไปดูด้านข้างที่เงาดำมันผ่านครับ
อืม
กลับไม่เจออะไรครับพี่
อืม
มันก็บอกว่ามันก็รีบๆปิดประตูปุ๊บมันก็รีบวิ่งขึ้นไปที่นอนเลยครับ
ครับ
เอาผ้าห่มคลุมแล้วก็ไอ้ <laughs> มีไอ้อีกสองคนมันมันก็มาถามว่ามึงเจออะไรเงี้ย
อ๋อ เหมือน
ไอ้สองคนนั้นมันไม่เชื่อเหมือนเดิมพี่
กรณีเดียวกับเราเลย
ใช่ครับมันไอ้สองคนนั้นมันชอบตกปลาครับพี่
อะฮะ อืม
กลางคืนมันก็จะไปตกปลากัน
ครับ
แล้วมันไปตกปลาตรงข้างบ่ออาคารที่ผมดูแลพี่
อะฮะ ๆ ไปตกปลากันตอนกลางคืนอะนะ
ใช่ครับพี่มันบอกว่ากลางคืนปลาปลาหากินดีใช่ครับ
อา ปลากินดี อาอะฮะ กินแมลง อือฮึ
ใช่ครับ
อืม
แล้วระหว่างมันมันเดินไปตกกันสองคนนะครับ
ครับ
มันบอกว่าต้นไม้มันเรียงอยู่สี่ต้นนะพี่
อะฮะ
แต่ต้นที่มันยืนอยู่ข้างๆอ่ะ
อืม
มีต้นเดียวลมก็ไม่มีแต่มีต้นนั้นนะมันเขย่าครับพี่มันเหมือนมีคนเขย่าอะพี่
มันมีอยู่แค่ต้นเดียวเลย สี่ ต้นนี่ไม่มีต้นไหนเขย่าเลย อาจจะเขย่าอยู่ต้นกลางต้นเดียว เขย่าเหมือนมีคนเขย่าต้นไม้
ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่ครับพี่เหมือน
อา ๆ
เหมือนดิงขย่มต้นมะพร้าวอย่างเงี้ยพี่เอาลูกมะพร้าวอย่างเงี้ยพี่
อา อ๋อ แปลว่าขย่มแรงด้วย เขย่าแรงด้วย
ใช่ครับขย่มแรงเลยครับ
อะฮะ
มันก็แหงนขึ้นไปดูมันก็ไม่เห็นเพราะว่าไม่เห็นอะไรนะครับ
อืม
แล้วมันก็รู้แล้วว่าเป็นผีแล้ว
อืม
มันก็เก็บเบ็ดเก็บอะไรแล้วมันก็เดินไปมันผ่านต้นที่สามต้นที่สามก็เขย่าครับ
ครับ
ผ่านต้นที่สองต้นที่สองก็ยังเขย่าครับ
อืม
เขย่ามันเดินไปจนถึงใกล้ถึงโรงนอนนะพี่
อือฮึ
มันจะมีต้นต้นฉำฉาครับพี่
ครับ
ถึงต้นนั้นแหละปุ๊บมันหยุดเขย่าเลยครับ
แล้วทำไมมันถึงหยุดเขย่าอะ?
ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าคืนนั้นคือว่าไอ้สองคนนั้นมันไม่สบายแล้วพี่ไข้ขึ้นเลยครับ
อะฮะ แล้วมันเกี่ยวกันไหมเรื่องมันเกี่ยวกันไหมกับ
แล้ว
สอง คนนั้น?
ผมว่ามันมันเกี่ยวครับพี่ผมว่ามันน่าจะครับเพราะว่าเขาน่าจะหวงบ่อนั้นด้วยครับ
อืม ๆ อา บ่อตกปลา อือฮึ
ใช่ครับ
คือเขย่าให้กลัวแหละ
พอ ใช่ครับหมอบอกว่าพยายามว่าไม่ให้เอาครับ
อืม ครับ
พอตกเช้าปุ๊บผมกับเพื่อนผมไอ้คนที่เจอทั้งสี่คนนะครับ
ครับ
ก็ทนความสงสัยไม่ได้ก็เลยเดินไปถามหมวดดูครับ
อืม
หมวดเขาก็บอกว่าเจออีกแล้วเหรอ
ใช้คำว่า "เจออีกแล้วเหรอ?"
ใช่ครับ
อะฮะ
แกก็บอกว่าแล้วผมก็ว่ามันมันเคยมีอะไรเกิดขึ้นกับอาคารนี้ไหมครับหมวด
เออ
แกก็เลยบอกว่าปีปีไหนไม่รู้เหมือนกันครับแกบอกว่ามีวิทยากรเก่าที่เคยดูแลอาคารนี้แกผูกคอตายครับ
อ๋อ
ผูกคอตายอาคารนี่เลยครับ
แล้วผูกที่ไหน ในอาคาร เงี้ยเหรอครับ?
ใช่ครับผูกในอาคารนะพี่
อะฮะ ๆ
ตรง
แล้ว
บริเวณชั้นสองครับ
ตรงที่เราเจอเลย
น่าจะครับ
อะฮะ แล้วไงต่อครับ?
แล้วผมก็แล้วแกก็พูดต่อว่าไอ้รุ่นพี่ที่ที่มาถามผมว่านอนอาคารนี้หรอครับพี่
อืม อือ ๆ ๆ ๆ จำได้
ไอ้คนนั้นมันก็เคยนอนแล้วมันก็เจอเหมือนกัน
อา อะฮะ ๆ รุ่นพี่ตอนแรกเลย
แต่รุ่นพี่ก็บอกว่าใช่ครับรุ่นพี่ก็บอกว่า คืนแรกไม่เป็นไร แต่พอคืนที่สองคืนที่สามเท่านั้นแหละ
อือฮึ
เหมือนเราเป็นเพื่อนเลยเงี้ยนะ
อือ ๆ ๆ ๆ
รุ่นพี่บอกผมว่า นอนนอนอยู่โซฟาจุดเดียวกับผมนั่นแหละครับ
ครับ
พี่จำได้ไหมครับ ตรงที่ผมว่าห้องสัมมนามันมีเก้าอี้เรียงเหมือนห้องประชุมอะครับ
อา จำได้
รุ่นพี่บอกว่า ลากเก้าอี้ทั้งคืนเลยครับ
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับ
แต่โชคดีที่เราไม่เจอแบบนั้น ถูกต้องไหม?
ใช่ครับผมนี่ครับ
เออๆ อะฮะ
โอ้ผมนี่ตกใจแล้วครับได้ยินแบบนั้นอะ
ครับ
รุ่นพี่บอกผมก็ถามว่าแล้วพี่ทำยังไง
อืม
พี่บอกว่า วิ่งไม่ได้แรงไม่มี
อะฮะ
ผ้าห่มคลุมอย่างเดียวครับพี่
ครับ
จนกว่าจนถึงเช้าพี่จนเสียงเก้าอี้นั้นหยุดอะพี่
อืม
รุ่นพี่บอกว่า กว่าจะวิ่งออกไปได้ครับ
ครับ
ก็เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละครับพี่
อืม อันนี้คือพอเราเจอกับตัวเองแล้ว คนที่ไปนอนกับเราก็เจอด้วย หลังจากนั้นไปถามรุ่นพี่ที่เตือนเราก็เจออีก แต่สิ่งที่เจอเนี่ยคือยังไม่
ใช่ครับ
ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นวิทยากรคนนั้นที่ผูกคอตายหรือเปล่า ถูกต้องไหม?
ใช่ครับยังยังไม่แน่ใจครับว่าจะใช่ไหมครับ
แต่สิ่งที่เราเจอเนี่ยคือเป็นผู้ชายแน่นอน ถูกต้องไหม?
เป็นผู้ชายเหมือนกันหมดเลยครับ
อะฮะ แล้วได้บอกลักษณะวิทยากร คือทาง เขาเรียกอะไร ผู้หมวดเหรอ ผู้บังคับบัญชาเรา
ใช่ครับผู้หมวดครับ
อย่างเงี้ย ได้บอกไหมว่า
ครับ
ลักษณะหน้าตาเขาเป็นแบบไหน ตรงกับที่เราเจอไหม?
ผมผมแกถามผมหน้าตาอยู่ครับแต่ผมบอกว่าผมเห็นแค่เงาดำ
อ๋อ เห็นแค่เงาดำ ๆ ใช่ไหม แล้วก็คนอื่น
ๆใช่ครับ
ๆก็เห็นแค่เงาดำ ๆ ด้วย
ใช่ครับทุกวันนี้
แต่ก็ไม่ อะฮะ
ผมก็ยังดูแลตรงนั้นอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่เปล่า?
อยู่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่นั่นเหรอ?
ตอนนี้ผมกลับมาบ้านครับแต่ยังดูแลอยู่อาคารนั้นอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ แต่ก็ยังดูแลอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ที่เชียงรายถูกต้องไหม?
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ เดี๋ยววัน โอ๊ย ไม่ได้หรอกเนาะ เอา เราเอารูปเอาอะไรมาลงก็ไม่ดีอะเนาะ เดี๋ยวจะ เขาจะจำได้ว่าเป็นที่ไหน
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราทำงานด้าน
ใช่ครับ
ด้านนี้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเค ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ยเรื่องราวเรื่องนี้ผมว่าคนทั่ว
ใช่ครับ
ๆ ไปอย่างเราเนี่ยคงไม่ได้เข้าไปสัมผัสแน่ ๆ เพราะว่าเป็นพื้นที่เฉพาะของทาง
โอ้
ทางทหารเนาะ ถูกต้องไหม?
ใช่ครับ
เออ แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งคนทั่วไปไม่ได้ไปแน่นอน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเจอ คนที่จะเจอคือทหารเท่านั้น
<chuckles> แล้วเดี๋ยวครับพี่
<laughs> ครับผม อะไรนะครับ?
แล้ว อาทิตย์ก่อนก่อนผมกลับมาบ้านนะครับ
อะฮะ
เพื่อนผมคนหนึ่งมันชื่อไอ้หนึ่งนะครับ
ครับ
มันช่วยผมจัดสถานที่จัดห้องประชุมเตรียมรับ รับคณะรับอะไรครับ
อา
เวลานั้นประมาณสามทุ่มกว่าแล้วครับ
ครับผม
จัดเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บผมปิดไฟผมไปปิดไฟห้องประชุมครับ
อืม ครับ
แล้วไอ้หนึ่งมันอยู่คนเดียวมันครับ
อืม
ผมปิดไฟปุ๊บ ผมก็เดินคุยกับมันผมก็เดินคุยตามภาษาของผมแต่มันไม่ตอบผมนะพี่
เออ ทำไมอะ
แล้วพอไปถึงใกล้ถึงที่นอนปุ๊บ มันบอกว่า มึงรู้ไหมทำไม กูไม่พูด
อา ทำไมอะ
ผมก็ว่า ทำไมอ่ะมันก็บอกว่า กูได้ยินเสียงเด็กวิ่งอยู่บนอาคาร
อ๋อ
แล้วผมก็ว่าโอ้ยคิดมากหนูมั่งเนี่ย
อืม อือฮึ ๆ
มันก็ว่า หนูบ้าอะไร
อือฮึ
วิ่ง วิ่งอย่างกับ เป็นมันวิ่งเด็กประมาณสามสี่คนวิ่งแข่งกันบนอาคารนะพี่
อา คือถ้าเป็นหนูก็ไม่น่าจะดังขนาดนั้น
มันบอกว่า
ถูกต้องไหม?
ใช่ครับ
อะฮะ
มันก็ว่า ได้ยินได้ยินเสียงเด็กด้วยนะอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าโอ้ยคิดมากแล้ว
อะฮะ
แล้วมันก็ว่าคิดมากคิดมากบ้าอะไร
อืม
เนี่ยว่ามึงเคยเจอมึงก็รู้อยู่
อะฮะ
ผมก็เลยว่าโอ้ยอุตส่าห์อุตส่าห์คิดในแง่บวกแล้วมึง <laughs> มึงก็ยังจะนี่อยู่อย่างผมก็บอกมันเงี้ย
เออ อะฮะ
ก็นั่นแหละครับพี่ก็ยังดูแลอยู่ครับ
ๆ ยังดูแลอยู่ โอเค คุณอาร์ตยังดูแลพื้นที่พื้นที่นี้อยู่นะครับ แล้วก็ยังเจออยู่มาเนือง
ใช่ครับ
ๆ มาตลอดเวลา ใช่ไหมคุณอาร์ต
ใช่ครับ
เอ่อ เพราะฉะนั้นน่ะขอให้คุณอาร์ตโชคดีกับสิ่งที่ดูแลอยู่แล้วกัน เขาอาจจะ
<laughs>
มาหาเพื่อนเล่น หรืออาจจะมาทำให้รู้สึกว่าสิ่งพวกนี้ยังมีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะฮะ คุณอาร์ตอาจจะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ทำ กระดานแล้วก็หาปากกามานะฮะ บอกว่าถ้ามีอยู่จริงแน่จริงเขียนเลขให้ดูสิ
<laughs>
<laughs> ลองทำดูครับ เผื่อพรุ่งนี้เช้าอาจจะได้เลขดีๆขึ้นมาก็ได้ ลองดูนะ
เดี๋ยวจะลองไปทำดูครับ
<laughs> เออ หรือไม่ก็ต้นไม้ต้นที่เขย่าเนี่ย ก็ลองไปหาแป้งดูนะฮะ แล้วก็ไปขูดๆๆๆๆๆดูหน่อย ถ้าได้เลขเนี่ย
โอ้สงสัยพี่นี่จะทำบ่อยแล้ว
ก็บอกไปเลย ผมไม่เคยทำฮะ ผมได้ยินแต่เรื่องมาว่าเขาทำกันมาแบบนี้ แล้วผมก็คิดว่า
อ๋อครับ
ไหนๆถ้าคุณแบบเก่งมาหลอกเราแล้วเนี่ย ขอเลขสักครั้งหนึ่งละกันจะให้หลอกอีกสิบรอบอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เสี่ยงดีกว่าครับจังหวะนั้นที่ผมเจอห้อยขานั้น
อ่ะ
ใจผมนี่แบบเต้นแรงมากพี่แบบโอ้โห ถ้าเป็นโรคหัวใจนี่หัวใจวายได้พี่
เออบางคนเนาะบางคนเนาะกลัวเนาะแต่เป็นผมผมก็วิ่งเหมือนกันนะผมก็คงจะสับขาไม่คิดชีวิตเหมือนกัน <laughs> เออเรื่องแบบนี้ถ้าคุณไม่เจอคุณไม่รู้หรอกว่าความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นแบบไหนถูกต้องไหมคุณอาร์ต
ใช่ครับ ถูกครับ
อ่ะโอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอาร์ตมากๆนะฮะอันนี้เล่ามาจากเชียงรายกันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้เชียงรายเป็นไงบ้างครับอากาศหนาวไหม
ครับ
ตอนกลางคืน
เย็นมากครับพี่หนาวเย็นมากครับ
หนาวเลยใช่ไหมใช้คำว่าหนาวเลยนะ
ใช่
เออยังไงก็
ใช่
ช่วงคริสต์มาสแบบนี้ช่วงปีใหม่แบบนี้ใครหยุดงานแล้วลองไปเที่ยวที่เชียงรายกันดูฮะผมว่าที่เนี่ยอากาศดีมากผมยังชอบเลยเออ
บรรยากาศดีมากครับพี่
อยู่อำเภออะไรครับ
ผมอยู่อำเภอขุนตาลนะครับ
อ๋ออยู่ขุนตาลนะ
ครับ
อากาศหนาวด้วยอ่ะโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณคุณอาร์ตมากนะฮะที่มาแชร์ประสบการณ์เรื่องตึกนอนขวัญผวากันในค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณนะครับคุณอาร์ตครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ